แล้วมีคนเจอเนี่ยขอข้าวกินที่นู่นขอข้าวกินที่นี่ จะตายแล้วยังแม่ทำไงล่ะคนเป็นแม่
แล้วสรุปแล้วน้องไปอยู่ไปทำอะไรฮะที่นู่นตั้ง3 ปี น้องไปทำอะไรจ๊ะ
ใช่คนพบ
แล้วหนูออกไปจากบ้านได้ไงอ่ะ หนูไปกับเขาเหรอ หนูลำบากเหรอหนูถึงกลับ ไม่ลำบาก เขาทรมานหนูหรือเปล่า ไม่ได้ทรมานนะ แล้วตอนนี้ก็อยากกลับไปอยู่กับแม่
สระแก้วแม่ก็ไป ตลอนไปทั่วดูรถที่โดนคนบุกบี้หมด
เออมันเดี๋ยวมันก็จะไปกันใหญ่ ดาตามนี้อย่างเงี้ยนะไม่ได้มี
และอันนี้เต็มใจกลับมาอยู่กับแม่หรือเปล่าเอาวันเนี้ย แม่ไม่ได้บังคับด้วย
เต็มใจหรือเปล่าเพราะตอนนี้เลือกได้แล้วเนี่ยเพราะมันอยู่ตรงหน้าตำรวจเขาก็พามาอยู่แล้วล่ะก็เลย เดี๋ยวเราจะได้คุยเขาให้ชัดเจนตรงนั้น
แต่ที่แจ้งที่ตามนี่ก็คือโอ้ยคนนู้นก็เห็น
คุยเรื่องโรงพยาบาลให้เรียบร้อย
อยากให้มาคุยให้เรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมว่ามัน
คนนี้ก็เห็น ใช่คนนั้นก็เห็นคนนี้ก็เห็นที่ให้เราได้เห็นได้สบายใจว่าลูกเรายังอยู่มันไม่ได้ไปขายกล้องหรือเอาไปปล่อยกลับบ้านไม่ถูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเมียเขาไม่ว่าอะไรเลยไปอยู่
อ่าโอเค
ตอนนี้เขาเลิกไปตั้งนานแล้ว
อ๋อเขาก็เลิกไปแล้วมีแต่ลูกติด
เราก็จะอยากจะถามว่าตอนที่ไปอยู่กับเขามันมีการทำร้ายไปกักขังอะไรบ้างไหมอะไรอยากจะรู้เอาไปเห็นบางคนมาบอกเหมือนแม้กระทั่งไปขออาหารตามทางร้านเดินอะไรเงี้ยโทษไปถึงขนาดนั้นแม่เขาก็เป็นห่วง
ลำบากไหม
เราถ้ามันมีจริงอะไรก็บอกแล้วเราจำได้พิจารณาว่ามันผิดอะไรแบบไหนยังไงเงี้ยนะ
ช่วยก็ไม่มีโทรคนชื่อโก้ไปโทรไปเขาบอกเขาไม่รู้จักชื่อวีระอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตามไม่มีทางไหนที่จะตามแล้วไงเห็นหน้ารถก็ยังรถอะโดนชนโดนอะไรไฟตา
สรุปแล้วไปอยู่เลยมากี่ปีแล้วเนี่ย
ไป
ก็2 ปีกว่า
2 ปีกว่า ไปนี้ก็ไปอยู่ที่นู่นเลยเหรอไม่ได้ไปนครสวรรค์เลย